วันนี้จะมาชมกิจกรรมความเพียรของพักกิ่ติบินาครับครั้งที่39วันที่8เดือน6ในายสลาวินลำดับที่1 0 2, 2> ตูน2ะครับบันนี้วันที่8เดือน6เป็นครั้งที่39้าที่ข้าสลาวินกับสิเรดวอน ขอช่วยเียงสวดสาธยายพระสุตรพรริทัศน์มณตต่างๆขอบวชเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแหลกของบารยนักหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิเจ้จอดแนอันตรายนางชั้นในบทสวดอย่างต้องด้วยเถินเนึ่งกาพระรัตน์ใจอรังสมมาสัพพุทโธปคบาพุทธังพรตังอภิวานิยมิสวะขาโตปุกตาธมโมธมังนัมสามิสัพติปันโนปุกตาสาวกสังโฆสังฆนรมามิสังบูชาพระไตริินาตอรังสมาสัพพุทโธสติลังปรินิพุโตภูณีห คารมิหิจตที่สติยวชิวังผู้ธังธมสังขังเสนฆะโตกูเชมิรัตนัตเตยางธรรมงจรามิโสธินาสามจุลเทวดาสมันตาจิกวาลลสุอัตลักษณ์จันตุเทวดาสถามังมุวราชสัตุนันตุสักโมกขังสัเกการมิจุปเทติสิขารเตเจจติลิเกวิมานีทีเปรตเทเจจขามิจดุวนาคานีเคหาวุตุนีเขตพภูมาเจนตุเทวันชราทราวิสมียักษ์ขันธปรนาคติตันตาสัิเกยังมุนิวราวจนางคาโหเมสุนันตุธรรมสนกโกโรอิยามปะันตาธรรมส สีปุภะภาคณามการนโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าใจสนะคมานาปะทะพุทธังสนกาจฉามิธัมมังสนกาจฉามิสังฆังสนกาจฉามิตุเตียมปีพุทธังสนกาจฉามิตุเตียมปีธัมมังสนกาจฉามิตุเตียมปีสังฆังสนกาจฉามิตัดเตียมปีพุทธังสนกาจฉามิตัดเตียมปีธัมมังสนกาจฉามิตัดเตียมปีสังฆังสนกาจฉามิ สัจจกิริยาคาถานาทีเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวัลังเอตินะสัจจวัตินัสโตทิเมฆตุสัปทานาทีเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวัลังเอตินะสัจจวัตินัสโตทิเมฆตุสัปทานาทีเมสานังอัญญขโพเมสานังวัลังเอตินะสัจจวัตินัสโตทิเมฆตุสัปทาเจติรัตนะปะนามคาถา พุทังนัมีรัตจพูตตะสรีระติตตังธรรมังนัมีรัตจพูตตะวิสุทธิสารังสักขังนัมีรัตจพูตตะวิสุทธิสิระทิฏฐิอิตังนัมีติรัตนังรัตนะตยะวะหังสมาสมุสริตตะมัตถุวิเศษสปูตังอัญญญานยุตตะคุณหโยข้วัสสะปวัตตังอัศมิตรยมิปิเตเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตะยิเตเสะมะสัมพเวนะโลเกกถาจิจจิเลนจัปาตุพูตังคำเพนัญาณวิสยังอดิทุตัสสัตถังวินยูหิปันทิตชะเนหิวิชญะรูปังโลกัมภเเกกหิิจจาุะะััพนยงปส นกายตายะในมิหิเยวาชนะตายะสวิสุตตัมปี สมุตปัสตังมานสิจุทถาปัสสะวัทานังปุญญทีกาณะมัสมุตตะมะปุญญภูมังทุกขาปามุตจะนามุขาเสนคัตานังภูชาระเหสุปารมังอภิปูชเนียังนิพพานสัจจิกิริยายุปปาณิสัยยถาหังสมากิเลสะมะละโสทะนาสิทธิยาจาสารุหิอัฏฐากุสะเลหุปะเสวนียังปานิหจจปิสเสนงขามณียเมวัตสัมาหิตังตีรัตานังสะระนังคัตมหัตตินทิวังคณะเนสุนณมัสสะมานาภูชิมานจาปิเสนาขามะนียะมีัตสัมาหิตังตีรตานังสะรินังขต าตตาจากปุญญะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตชนะสตะจากสถาเปตสวัติของตุเอโยยทะธรรมวินยมีปมาณะปุโตโลกุตระพิสัมมโยนิยโตสุโคชังนิตัสโสปานิสัยะจยะยยะอัยมปีของตุวัตุเตเยปริจโตสุปัสสาทกาโรแปดละมาราสิธิคาถา โยจักขุมาโมหะมาราปกัศโธสามังวัพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมเจยันโตปาเปสีเขมังเชนะตังวินัยยังพุทธังวรตังศีลสานามามิโลกะสานันจาวินายกกัญจะตันเตฆาสาเตชียสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมีนตุธรมโมเจโชโยวิยตสาสะโถทัสเศศีโลกะสาสุทิมักทางนิยานิโกธรรมะทะรสะทารีสตังสติกรรสจิญโนธรรมังวรตังศีลสานามามิโมหะปะทาลังอุปัสสันตถาหังตันยัสาเตชียสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมีนตุ ธรรมสีนาสุขานุโคโยโลกัสสระภูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจักสวากาตธรรมังวิทังกโรติสังฆังวรันตังศีลัสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมณสีลาทิทิงตันเตชัสสาเตเชยสิตีหัวตุสัพพันตะระยาจวินาสะเมตุ การนโมการอัตฉรถานนโมอรหัต์ตัมมาสัมพุทธัสสะม่หิสิโนนโมอุตรมาธรรมมัสสะสวากขาตัดเสวะตินิธานนโมมหาสกัสสะปีวิสเศษสีและทิฏโนนโมโอมาตยารัตสสะรัตนาตยัสสะสามุกังนโมโอมกาติตสสะตัสสะอุรยยัสสปีนโมกาลปภาเวนะวิฆาเันตุอุปัฏฐวานโมกาลนุภาเวนะสุวติโพนตูสัพปทานโมการลสัตติชนะวิทิมหิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยยศูตรเอวเมสุตังเอกังสมมายาพัควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวณีมหาตาปิกุสังเกนัตทิงมัจจมัตเหีปิกุสติหีสัพเพหิวะอรหันติหีทัสหีเจโลกทาตุหีเทวตาเยปุยนาสันิปติตาโหติพระควันตังตสนายะปิกุสังกันจะอาตโขจตุนางสุธาวาสกายิกานางเทวนังเอตตาตังโหสีอยังโขพัควาสเกสุวิหารติ การินาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิภุสังเขนัสธีมจมัตเตหีพิภุสัตเตหีสภีหีวะอรหันเตหีทัสสหีจตุกทาเุหีเทวตาหยุดภูญนัสนิปะติปะควันตังกัสนายะพิภุสังคันจะยานุนัมยัมปีเยนะปะควาเตนุปัสังกมือยามะอุปัสังกมิตวะประขอโตเสนเกปเจกอาคาถาปภสษาญาติอะโคตาเทวตาเสยทาปีนามะพระวาปุริโสสมิจิตังวาปะหังปะสาระยะปะสาริตังวาปะหังสมิงชยะเอวะมีวะสุธาวุเสสุเทวสุอันตระหิตามะขอโตปุระโตปัตต เอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิ่ตาโผเอกาเทวตาพระขวดโตเสกเอิมังคัลกบาสิมหาสมยโยเปว่านัสมีเทวกายาสมาคตาอัคคตัมหาอิมังตมะสางยังทกิตตาเยวะอัปปาราเิสังขันติอนุภูอัปปาราเทวตาพระขวดโตเสกเอิมังคัลกบาสิตจตาพิกาวุสมาชฌาหังสุติตังอจันโงุชุกะมะกลงสุสาระทิวเนตานิคังเฮตวาอิทธิเดียริลาขันติปันธิตาติอนัภูอัปปาราเทวตาพระขวดโตเสกเอิมังคัลกบาลสิเขตวาปะลิคัังงอนกีลังโหัจมเนชาเตจนัติสุทาวิมลา จากขุมมาตาสุธันตาสุสุนาคาติอัจฉรอัปปาราทิโยตาปโกโตเสกยีมังกระถังกภาสิตเยเกจีพุทธังสานังคาตาเสยเจเขมิสันติอปายัปภูมิงปายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเลสันติติอัจฉริปขวาวาภิครูมันเตศีเยปุญนาภิคเวตัสสุโลกธาตุสูรเทวดาสนิปิตาหุนติตตาสังคดังรัตนายัปิิุสังคัมจัเยปิเตภิคเวสุสุงติตมัมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิภระขวันตานังเอตตปบารับมายวัตเทวดาสนิปิิิตตาเสงทปไมหหัอระ ยีพิตรีพิคเวทวิสัตตินะครตบธรรทานังอรหันต์โตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะควันตานังเอตัปภะละมายเยวัตเทวตาสันิปติตาวิสันติเสธาปีไมหังเอิสานหีอิคิตสามิพิคเวเทวแกงนันมานิกิตายิสามิพิคเวเทวแกงนันมานิเทติสามิพิคเวเทวแกงนันมานิตัางสุนัสทาสัตว์กังน้มัสสิกาลุทธะภาสิสามิติเอวังปันเตติโขเตพิคูลภวโตปัญจาโสสุงปะคกวาลตาทัพโวจัก ที่เรากลับมนุกับสามิยัตกุมาสิตายเยติตายคิลิกัปพลังปะหิตตาสมาหิตาปุริสีหาวัสรีนาโลหังสพิสัมพุโนอุทัดมานาสาสุทาวิปัสสันมะนาวิลาเินโยปัญสเตยัตตาวะวณีกาปิรักเทยตะตอมันติยิสถาสาวเกสนเสรเต เทวกยาพิกันตาเตวชันภพิฆวโเตจะอัฏปปมะกกลุงตัวพุทธศาสสาสนังเตสัมปาตุลหูยะนังอัมรุสานัทาสนาอัิเกนะสตัมัตุงศาสังอัตตารลิงสะังอเกศาสนังอัมรุสานัมัตสุงอัิเกดตมัตตุงทิสาสพาวุตตาอหุงเสพังอภิญะภาวะขีดตนาจะภูมาตโตอมรยิศถาสาวเกศานเตมเทวกยาพิกันตาเตวชัภิกโเยวังหังกิริยิามิขิลาหิยนุปุกโสสัตัสสาสาวะยาขาภูม ชาสหัสสาหิบมาต,ตายะขานานตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันตยัสาสิโนโมทามานาพิกาม,มูพิกุลังสัำติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสา,สายะขานานตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันตยัสาสิโน โมทัมานาพิการมูพิกุณังสมติงวะนังอิเจเตโสราสัสสาญาขานรัตเตนิโนอิทิมันโตชิติมันโตรัตโยยัสสินโนโมทัมานาพิการมูพิกุณังสมติงวะนังเวสามิตาปัญจสตาญาขานรัตเตนิโนอิทิมันโตชิติมันโตรัตโยยัสสินโนโมทัมานาพิการมูพิกุณังสมติงวะนังกุมภีโรตเชอิโกเบเบบรัสันิเวสนาปินโยนาสตัสสหัสสังญาขานังปิยุตปาสติกุมภีโรตเชอิโกโสปาคัสสมติงวะนังปุริมจาริสังราชาทัตตะโถปัสสติ คันธพนังอธิปติมหาราชายัสสศิโสภุตตาปิตัสสภะวะอิทนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมลภมนาพิกามุกิสุรังสัมติงมุณังทักขีนจักรที่สังราชาวิรุณโหงตประสาติภูมิพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตตาปิตัสสภะวะอิทนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยัสสิโน โมทัปมนาพิกามูพิ่คุณนางสัมาติงวนังปัชชีมันจติสังราชาวิรูปะโภปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสาภาโวอินทนามามะขะพราอิทธิมันโตทิมันโตวนัฏโยยัสสิโนโมทัปมนาพิกามูพิ่คุณนางสัมาติงวนังอุตตะลัญจติสังราชาคุวิโรตปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสาภาโวอินทนามามะขะพราอิทธิมันโตทิมันโตวนัฏโยยัสสิโนโมทัปมนาพิกามูพิ่คุณนางสัมาติงวนังกุลิมะที่สัง กุเวอุตรังทิสังเจตุเตมมหาราชาสมปทานเจตนุทิศาธันทะมนาอัตังสุวันเกาเปโตรีเดสังมยาินุทาสาอคูเจนิกาสถาบายกุเดนตุเวกินถูปิปูเจวิปุโตสหะจันทโนกรรมเสถิโหรจะคินุคันถูกนิพนธุจะปานถูกโอบมันโยจัเทวสุโตจะมาตาลิจิตเตสนุจากฉันรัปนณโลราชาชนโนตะโพอคูปัญจสิโคเจวะติมพารุสิริวัตสาอิเดเยจราชนโนคันธภาสหาราชติโมทมนาพิการมุงิคุณังสัมมิจิงวนังอัถคูนาภาษานาคาเวสารรรราสสหัััตตตกกมพะะลายาสหายติิ ยามุนาทัศตถาจะอาคุนักหายาตินุเอราวัณโนมหาโคสปะคะสเมติงวนังเยนะคะราเชสาสารันติทิพพ์ที่ชาปกิพิสุทธิจักขูหายสเตวะนามะชาปตาจิตราสุปนาอิติเดสานามังอภัยตถาตนาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมะมังกาสิพุทโธสนาหิวจารีอุโบหิยันตานาคาสุปนาเสนามังสุภูตังทิตาวิชิธาธีนะสามุทังอัสุราติตาพาตโลพาตวัตเตเตอิทิมัโตยัสตินุกาลกัญชามหาพิสมาอสุราตนะเวกัสาเวปจิติตุจิจจะ ปหาโทนมจีสหัตุตังจักริบเรนางลังเจเพริรเจนามะกาสะนงเทวพลิงเศรษนางลาหุกพระธามุปาะขมงสมโยธานิภาทันเตปิคุณนงังสัมจริจวงว่านังอาภูเจเทวาปัทวิจเตโชวายโยตถาขมงวะลุนาวาลุนาเทวาสมุทยัญสถาัสาหามตตากลลา,ารุณากายิกา อาคู no to, เทวายัสสติโนทัศเตเจทศขากายัสปีนัสสัวนิโนอิติมันโตชิติมันโตนั่ตัยัสสติโนโมทัมนาพิกามุพิคุณังเสม็จิงว่านังเวณทูลจาเทวาสารีจาอาสมาจาทุเวยะมาจินัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักทิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักทิตานักขับานิปุรักคิตวาอาคูมันทาวะลาหกาวาสุนังวาโซวะสิโตสะโกปะครัตปุริณัโตทัศเตเจทศขากายัสปีนัสสัวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันัมตัวยัสสติโนโมทังเสมิงวนัง อาฬะคูซาปูนิวะชัลมะกิสิกขาริวะริตกาจารุชาจะอุมาภูพานิปัสสิโนวัลุนัสหะธามาจะอาดุตาจะเนชกาสุริยะลุจิลาอาฟูอากูวัสวะเนสิโนพลิเตชทศถากายาสเพนนาตเตอร์เนโนอิทิมันโตุพิจิมันโตณันโตยัสสิโนโมทะมานาวิกรรมูพิกุรังสัมิติงวะนัง สมานามหาสมานามนุสสารมนุสุตามากษิษฐาปุสิกาอาคูอาคูมนโนปุสิกาอาถากูหรยโยเทวาเยจารโหติวาสิโนปารลคามหาปารลคาอาคุเทวายัยาสสิโนทัศเตเจท,ทสากัยจสปีนารสานิโนอิทิมนโตชุติมนโตนะวิทยัสสิโนโมทามานาภิกขมมภิกุนังเสมาจิงวะนัง สุการกรมหาอาดุนาอาคูวิกาสาตหาอโธทะตรไคหาปามโมขาอาคูริวาวิจขนาสถานมติหารลัทธามิสกาจยัสสติโนทันยักอาคาปุกิโนยุติสาอภิษฎสติปัติเตธัสสากายาสะเพนรัตตานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนัมโตยัสสติโนมูทะมานาพิกามูปิกุณังสัพติจวะนังเขมพิยาตุสิตายามากรตะกาจะยัสสติโนสามพิจการามสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคูถาคูปะรนิมิตา สัจเจติสัธากายสพีนัสเต่านิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะสโตยะสสิโนมุทะมนาปิกามุพิกุณังสัมสิงวนังสัจเถติเทวานิกรยาสพเพนะนเต่านิโนนามันวเยนะอาการฉุงเยจันเยสติสาสหะพุทธาชาติมัคคีลังโอคาตินะมานาสวังทักเคมูทักตรังนาคังเทสวะธิจาติตังจตพมามันโตจับพุตตายิมันโตสหะ นางกุมารติโสจัสโสพะคะสมิติงวนังสหัสสะพเมรโลกวัังมหาวรมาริติตติอุปปัมนโนชุติมันโตพิสมะกโยยัสสิโสเทศะอิสราอาคูปเจกกวะสวัตติโนเตสันจะมัตโตอาคาหาตโตปริวาณิโตเตยสเปภิกันเตสินเทเทเวสภมเกมารเสนานพิกามิปันสักานัฐมณียังเอถาคานัะพานัะลาคินะพันธมัตทูสมัตตาปริวาริธรรมอวบมุตตะโกจินังอิศิษฐามหาสิโนกันสิเริงกัเปศิ

มาลเสนาติกันตาเตวิชนาศพิทโวเตจะอัตตปรมกะลงชิตวะพระศาสนังวินตะกิงิปะกมงในสังรมปิอิชยงสัพเพวิเชษสังฆมาพะยาติตาเยสสิณงมุทันติสหปูเตหิสาวกาเตเชนีสุตาติสิบเอ็ดมังคลรศุตรังอัศวนาจะพารณังปันธิตานจะเสวนาปูชาจะปูเชนียานังเอตตมังคพระมตมังปฏิรูปะเทศวาโสจะปุูเพจะกะตะคุญยตาอัตสัมมาปนิทิจะเอตตมังคระมตมังปะคุสะจันจะติปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตายาวาจ่าเอตตมังคพระม มัตตาปิตุปทานังปุตตธรรมรสัจังกหูอนาคตุลาจักกรรมตาเอตัมขุตมังธนัญจะธรรมะยริยาจะกยตักรนัจะสังกหูนาวัชานิกรรมานิเอตัมขุตมังอารติวิรติปปะปะมัชฌปานามัชฌะสัญญโมอปามาโทจะธรรมีสุเอตัมขุตมังคารวจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญุตตาการินธรรมโสนังเอตัมขุตมังอันติจัสมวจจัสตาสมะยานัญจะทัสนังการินธรรมสักกัจฉาเอตัมขุตมัง โปโจรกพมมะจริยันจอริยสัจจานัชทธศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจเอตัมมุตตมังพุทธสารโลกธรรมมีหิตตังยสานุกัมปติอสกังวิเดชังเขมังเอตัมมขุนตตมังเอตาลิสานิการตนะสัมพัฒปราชิตาเอเัมบันทะสกถิงข้าชันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติ๑๒รัตนปริฏยงกิจวิตังอิทวะหูรังวาสกิสุไวยังรัตนังปริตังอนัโม สมังอธิตถาคติณะอิทัมปีพุทเถระตนะปณิตังเอเตนะสะเจนะโสธถีหโนตุขายังวิลาคังอมตังปณีตังอเยตัชกาสะยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสมาธิกินจีอิทัมปีธรรมีนตังปณีตังเอเตนะสะเจนะโสธถีหโนตุยังพุทธเสถโวปริวันยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุไาวุชติอิทัมปีธรรมีนตังปณิตังเอเตนะสะเจนะโสตถีโหตุยีปุคละอัทวัสตังปัสสาเจตาริเอตานิโยคานิหโนติเตตะกินยาสุขัสสสาวกาเเอตสุทิินนา มหาพารานิเอติธรรมปีสังเกตุนังนางปณีตังเอทเทนสัสเจนะสโสตีโหนตุเยสุปยุตตามรสาธันเฮนะนิกานิโมโคตมัสสาสนามฮีตเตเิดิบตาสัมอาตังวิไหะรัฐามุธานิพติงิงคุชเมานาอิธรรมปีสังเกตุนังนางปณีตังเอเทนสัสเจนะสโสตีโหนตุทีนางปุรานังนาวังนทัทธิสัมภะวางังวิรตตาจิตตายาติเกเพราะสมิงเตกินาพิชาอวิรุธิฉันพาทาิ่ันติธีลายาถายัมปฏติโปอิธรรมปีสังเกตุนังนางปณีตังเอเทนัสเจนะสโสตีโหนตุสิบสามฉบับสหสมัคพัตตา อาเวชิตังเสโยยาจะยังอิตะลาปชาอตตะนาตสาโพสสะนิจังสัญญตะจาริโนเนวะเทวนักขันโพนามารสสาพรมุนาชิตังอปะทิตังกิยนาตฐานลุปัสสะฉันตุโนที่สี่เกศสุภุตสูตรพรติตามิทังตีนะพพะขาวตาชนะตาปัสสาอัตตะนาสมมาสัมพุทเทนะเอตธาตุมหีมาอนุสเวรีนะ มาปรมาภะรายะมาอิติกิเลสมาปิจากสัมปทานินะมาตะกะเหตุมานยะขะเหนะมาอากาละปาริวิตรกีนะมาฤทธิสิชานะขัตติยามาพระผาดุปปาตายะมาสมโนโนขรุยถาตุมีเหตุอนนาวะชนัยถาอิมมธมาอกุศลาอิมมธมาสาวัชชาอิมมธมาวิญุคารหิตาอิมมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายัตุขายัสังวตติอัฏาตุมีเหปะชะ เหยีะธาอยถาตุ้งหีอนาตนาวะชนะยถาอิมิธรมากุศลาอิมิธรรมาอนาวชัยอิมิธรมาสวินยูปัสสถาอิมิธรมาสมุตาสมาธินาหิตยัคสุขยัสังวตติอัฏฐตุมีหีอุปปัสมาชะวิหะรลยยถาติสิบห้าอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวตัมมะปะมายุงเชลุปันิยตระนัสติตานาเอตังพยังมารณีเปกขามโนขุนยานิกะยิรัฐะสุขาวะหาณิอุปนิยติชีวตัมมะปะมายังเชลุปันิยตสะ นสติตานาไอตังพยังมรณีเปิกขามโนโลกามิสังภาเหยสติเปโขยุทธกายยนะสังยโมวจายะอุทเดตะสาตังสะสาเปตะสะสุขายาผลติยังชีวมโนปกาโรติปุญญังธรรมโมหเวรักระดิธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสางิสังโสธมีสุจินเนตุกะติงัจติธรรมจารีสเปสังฆราอนิจจติยถาปัญญายาปสติยหานิปินติทุเขสมะโคสิติยาสเปสังฆราทุกขาติยะถาปัญญายาปสติยหานิปินติทุเขสมะโคสิติยาสเปธรรมาอนัตตาติสะถาปัญญายา สติอนุนิปินนาติทุกเกสัมมโคสุติยาสิบองค์อปปนาคชาดกอปปนาคฐานะเมเกศุติยังอาหูตักกกาเอตััญญยะเมทาวีตังคันเยะอปปนาคังพระหงเวสนังยติปปตาณิวนานิจจารามนุขะเจตยานิมนุษสาวยจตจิตาในตังโขสนางเขียมังในตังสนามุตตมังในตังสนามาคมาสัพพตุขาปมุจติโยจากพุทธัญจธรรมัญจสังขัญจัสนังคโตจตาริอริยสัจานิสัมมันปัญญะปัะสติทุกขัง ภาษามุปปาทางทุกขาสตรจะอติกรรมังอริยอาจารย์ทักษิกังทุกขูปาสัชมาคามิลังเอตังโศสนังเขมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณะมาคามาสัพพตุขาปะมุตจติสิบเจ็ดประเทศรัตตะคาถาอติตังนันวาเขมยะนปฏิกังเกสนะครับตังคนใดมีความสุขสิ่งนี้ลงแล้วคนมุ่งหวังสิ่งนี้มาไม่ถึงญาติทัดจำปะฮีนันตังยะติปัตนจะอนาครับตังสิ่งไใดรับเป็นแล้วก็เป็นอนุญตเป็นแล้วสิ่งใดยามาไม่ถึงก็เป็นอนุญาตมาไม่ถึงบัญจุปันนันจะโยธรรมัง สถานถาวิปัสสติอสังขีรังอสังคุปังตังวิฐานัตตุภูริเยผู้คนในเห็นแจ้งแก่ธรรมปัจจุบันไม่ว่าแง่ไม่ความแค่นกรทำนั้นนั้นได้เพรนั้นเพียงอย่าทำนั้นหนึ่งให้ปุโปงเกิดอาเชวะกิจมาตะปังโกลทยามะระนางสุเวผู้นัางคนเพียงเสร็จในวันแรกเราจะรู้ความตายในวันพุ่ง นาฮิโนสังฆาลันเจนะมหาเซนะมัจุนาเพราะความเปลี่ยนกับเจ้าราชผู้มีศสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีในเราทั้งหล,หลายเอวังวิหาริมาแต่ปิงองโหรตะามาัตันติตังพังเวฆาเทก,กรัตโตติสันโตอาจ,จิกมณีมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมมีเรเบุคนผู้มีอยู่อย่างนี้มีความเปลี่ยนไม่เกิดความตั้งกันและเกิดนั้นแล้วว่าผู้มีลาตินึ่งเดินด้วยการชนีแลที่แปดทินหะปัจจิจักเวคฆะปาทะสลาธรรมโมหิฉลาดังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจงลงความแก่เป็นใจไม่ได้ พยาธิทำโม,มหิพยาธิงานาติโตและมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลดความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณนะทมโมหิมรณะงานนติโตและมีความตายเป็นธรรมดาจะลดความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมียยหิมนาปยหินาบวินา,นาบูเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องวางจากจของรักของเจริญใจไหน่วยพวงกรรมัสกุมิกรมกมกรมัตถายโทกรรมโยนิกรมร,กรมพันทุกกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นต้นเกิดมีกรรมผู้ตามเป็นกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤามิกัญญังวาปาปังกังวาตตะชายโทวิสามิ เราทำกรรมันในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้อง,องนนรับผลกรรมนั้นเสี็ไปเอวังอเมหิบกับพินหังอภัญจะเวคิตับพังแล้วทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันคือ สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตานิทุกขาพยาปตตานิพยาโสกปตตานิโสกขโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตตาจะอเมหีสัมปทังคุณยสัมปทังสเปเทวานุโมทันตุสัมประสัมนติทิยาังทันตุสลายะสีดังลักขันตุสัมปทาภาวนาพิตะตาโหนตุคาเจนตุเทวตาคาตาสเพกุทาประปปตาปัญเจกันยังพลังอาหรรตนาเตชนะลักขษมณ์มธมิสัะพโสอิ่สิเทวตาปฏิณะคาถาพันธมายังปฏิณะคาาโยพนามาเซ ยาเตียวตาสันติวิหารวาทีนีทูเบขะเลโธิกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมถฐานนินาพรตูคริตาโสถิงกรณหาวิหารมันเทเลธีราชมาชานาวกาจากพิทูสามิการธนปฏิอุปาสกาคมาจะติสานิขมาจะอิสราสปนะคตาสุวิดาวันตุเตฉลาคุชายเยปิจอันทัสสามพวะสงเทชชาตาระบบปฏิการยานทกางธรรมะวังปิจจเตสเปปิตุกษะการสวสังขยังสานตุติลังธนธรรมโมรมชาบุลาสังโหุตุสมโควัฏะยะใจินต่หจะอัมเหละขตุสัทธมสเปิตธรรมะจาร ยี่สิบเอ็ดพปฏิธนานคาถาท่านธรรมยังปฏิธจานาคาโยปานามาเซ กุณยสิทธานิกะตัสยนันยานิกตานิเมเตตจารพากิโนโหตุสตานันตาปะมานกายีปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาบิตาทะโยทิฏฐานวิจจะยะทิฏฐาวาอันเยมัชชะตะเวริโนสตาติทันติโลกะสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุวการาสังสันตาพระวะพระเยยาตังเยปฏิตาธรรมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภปชาณันติเทวาเตสังนิเวชยุงมายาทินนะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสตาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปัทฐานจะปะโพตุเตสัาสิจตังสุภาขอสงหลายไมม่ี สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแหงบุญที่พระเจ้าทด้ทำในบัดนี้หละแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าเจ้าได้ทำแล้วคืจอยนาไรเป็นผู้ที่รักผู้มีคุณมีและบิดาของเขาจะเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกุารสี่มีขันท่าแรงขันหนึ่งแรงขันสี่ทั้งทีขอยู่ในภพน้อยแรงภพใหญ่สัตว์ได้ทราบการให้เป็นบุของเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นาะอุ้มทายทานเองเถิดสัตว์ด้ย เขามาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจบสำเร็จอ,อืน ด้วยอนุภาพแห่งัจะีาอนุภาแความเพียรและอนิสงส์บูชาพระรัตนัยในกระใสบทสมบัตพระสูตรระมิตหลักฐานเหล่านี้ขอความสิขสัดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าหายพลัยทุบใบท้งพวงข้าพเจ้าเรียนรต่างทำเทศเทศทั้งหลายปรมุนาการสวดทยนมูลธรรมะหล่านี้เมื่อมทานแล้วปรพอแก่ข้าเจ้าและุมงคลพระกิ่งปีนี้ไปนาโดยสจ้าหนที่สำเร็จพระญาสกววัดโบราณวิหารจ่อจนสุมงคลทั้งหลายที่สามสิบทั้งที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปลต่ คุสค่าจะกางหลายกิดการสมบูรจิตพนาขาน้อมทเป็นพุทธบูชาธรรมะูชาสังฆบูชาขอพรบริญญาสมบูรณ์จิตสารเล่สมบูรณจิตนาทุกท่านขอจรบไปัแงปวงปัจกุบันทาทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเรื่องที่การานท่นต่อักละมัทั้งหลายสมบูรพระชานสัสมบัติบริเวณสมบัติมีจงตาเห็นธรรมเสด็จในการพื่าสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยปิจใชทั้งสี่เคลอยยวนสุขภาพระเืนขอนุโมทบุญกับพระพิต์ด้วยเถร